นอนนี่
สวัสดีนะครับ
กระท่อมมี
ช่วยกันมาเหมาโครงหน่อยนะครับ ก็มีคนถามหาเยอะเหมือนกันนะว่าโครง หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็แนะนำเป็นที่ร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ ใน ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ หรือว่าช่อง YouTube รถไถคนจนนะครับ ใช่ไหมพี่ นี่ครับเจ้าของช่องรถไถคนจน <laughs> เจ้าของร้านนะครับ ก็ไปติดตามเฮียแกได้นะ เพราะว่าเป็นเจ้าของร้านก็จะอัปเดตลงเรื่อยๆมั้งเนาะ
ครับผม
เพราะว่าอาจจะได้เปรียบเพราะพี่สันอาจจะไม่ค่อยได้มานะครับ แต่พาดูโครงหน่อย เยอะมาก เยอะจนเลือกไม่ถูก
ใครมีลูกสาว
มีลูกสาวสวยลดครึ่งราคานะครับ <laughs>
แต่ว่ามองเราเป็นไปอื่น
ถ้า <laughs> สายหื่น เยอะเยอะ ดูอะไรก่อนดี บิ๊กจิ๋วมิลเลนเนียม หกพันห้า น่าจะใช่นะ ใช่ไหมพี่ ทวีชัย อันนี้เท่าไหร่ครับมิลเลนเนียม
เริ่มต้นที่ห้าพันเลยครับโครงทุกตัวเลยครับ
อืม
ครับ เลือกได้เลยครับ
ถ้าอย่างมิลเลนเนียมนี่ล่ะ
มิลเลนเนียมตัวนี้ก็อยู่ที่แปดพัน
แปดพันบาทอ๋อครับ
เดิมๆนะครับเดิมๆ
แต่ล้ออย่างอันนี้ใช่ไหม
ครับได้ล้อนี่เลยครับเหมือนล้อยางเลย
อืมเพราะว่าสวย
ครับ
หางก็อาจจะมีผุนิดนึง แต่ว่าเฟืองข้างในเต็มแน่นอน โอ้ย ยุทธยานี่แหละเฮีย
ห้าพันครับ
นี่นะ
ครับห้าพัน
เอ้ย ยุทธยาแทรกเตอร์นะครับ ผมก็ใช้อยู่นะ เป็นพ่อของโครงตานกนะครับ สำหรับอยุธยาแทรกเตอร์ เอ้ย หักแฮนด์แบบนี้น่าจะมาจากแถวศรีสะเกษหรือเปล่า ชอบตัวไหนครับ เยอะ เยอะมากนะครับ ก็เริ่มต้น ห้าพัน นี่ น่าจะเป็นพวก ช้างเหล็กหรือเปล่า อย่างนี้นะครับ อืม อย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างบิ๊กจิ๋วอะไรก็ราคาก็จะขยับขึ้นมาสักนิดนึง เดี๋ยวไปดูหน้าร้านหน่อย สาลี่เท่าไหร่พี่
สาลี ที่บอก
ของป๋าใช่ไหม
เก้าพันห้าเก้าพันห้าของป่า
ของป๋าอีกแล้วนะครับสาลี่ป๋านี่มีแต่สาลี่
เกาะเกาะท้ายรถยนต์ไม่ได้เลยพี่สัน
<laughs> ฮะ
เกาะท้ายรถยนต์เอาไปได้เลย
เก้าพันห้านะครับ
ของสายมีแหนบด้วยนะ
พร้อมใช้มีแหนบ นี่นะครับ เก้าพันห้าก็ถือว่าไม่แพงเลยนะเพราะว่าเหล็ก เนี่ยเด้งดีด้วยมีแหนบ เหล็กทั้งคันนะครับ เหล็กรางหน้าสาม ไม่ผุนะครับ เก้าพันห้าถือว่าใช้ได้นะ ทำคอมาใหม่นะครับ สวยเลยใช้ได้ อ่ะนี่นะครับโครง ขอแนะนำให้มาดูที่ร้านนะครับ เอาไปลาก ได้นะครับ เอาไปเดินติดนงติดน้ำเอาไปลากสาลี่ก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่ถ้าอย่างทำทำสีมาใหม่ก็น่าจะประมาณ แปดพันนะครับ ถ้าอย่างบางนาก็น่าจะหมื่นกว่า บางนาเท่าไหร่พี่ บางนา
หมื่นเก้าหมื่นเก้า
หมื่นเก้าหมื่น
หมื่นเก้าเขาเขาตัดดีไอร้อยยี่สิบหัวไปแล้ว
อ๋อ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
โค้งใหม่นะ
คงใหม่มาก นี่นะครับ
โค้งใหม่ครับ
เนี่ยสายสายที่ว่าจะไปทำยำเกียร์สองอ่ะชอบทำกันพี่สัน
อืม เอาอันนี้ไปย่ำนาได้นะครับ ย่ำเกียร์สอง
เอาใส่วินหลัง
สายหน้าสิบแปด
สิบแปด
โค้งยังใหม่อยู่
<laughs> แปดห้า แปดห้านี่เท่าไหร่พี่ เจ้าโลก
หมื่นหกครับ
หมื่นหก หนึ่งหมื่นหกพันบาท
ถ้ามาจากสายสันหรือสายเอก็เหลืออยู่ที่หมื่นห้าห้าร้อย
นิ่ม โอ้มี มี มีพิเศษ
มี
มีพิเศษมีพิเศษ
มีพิเศษให้ครับส่วนลดให้ครับแต่ต้องบอกผมด้วยนะ
พิเศษแน่นอน อืม
ครับ
อ้าวเลิกงานเหรอ
เลิกงานแล้ว
ไปอู่ฝั่งนู้น
เอ้าอ๋อ
ฝั่งนู้นมีของไหมพี่ อีแตน
พี่จันก็มี
ของป๋า
ของผมเลยครับผมก็มีมาเต็มที่นี่
เหรอ อืม อีแตนมีกี่คันนะ
เหลืออยู่คันเดียวครับ
อ๋อ
คันเดียวยาวเก้าศอก
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ครับหัวพีดีเคมีกระจกพร้อม
เกียร์ครับ
ห้าเกียร์ได้สตาร์ท สโลปลายเกียร์
โซโลปาย
ครับ สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า เหมือนเดิม
เดิมๆครับ
ครับ
ไปพี่สัน
ฮะ
ไว้ลากอ้อย
ไว้ลากทำคลิปเหรอ เดี๋ยวพาไปดู ไป พาไปดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับ ไป
ข้าวข้าวเขายังเหลือปะ
อ่ะ เดี๋ยว
ข้าวแล้ว
นี่นะครับ สี่หมื่นห้า ไทยแลนด์นะครับ ยาว เก้าศอก มีไฟแซกด้วยนะครับแถม เช็คดูก่อน เออใช้ได้ <laughs> ไม่แถมไม่ลอยนะครับเอ้ยไม่เกี่ยวกัน <laughs> เดี๋ยวดูช่วงล่างก่อน อ่าช่วงล่างไม่มีผุนะครับแชปซีหน้าสี
เป็นเพาวิ่งเร็วพี่
เพาเร็วไม่ใช่เพาลอยเป็นเพาอันนี้ แต่ก็ได้อยู่แล้วแหละสี่ตันห้าตันเนาะสบาย ครับภายใน มีเครื่องใส่ก็วิ่งได้เลยนะครับ มีมาก็บ่อยเหมือนกันแล้วก็ขายได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ อีแตนนะครับ ไทยแลนด์เพราะว่าก็นิยมนะครับวิ่งเข้าไร่เข้านาบรรทุกข้าว อะไรประมาณนี้นะครับ สี่หมื่นห้าเนาะ สี่หมื่นห้าครับ <coughs> นี่โครงก็ ยังมีนะครับ นี่นะครับโครงแต่ว่าอยู่นี่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่แหละที่มองไม่เห็นนะครับเนี่ย หลังคา หมดแล้วมั้ง
มันเป็นตัวตัวซ่อมที่ที่ว่าทำสีไปแล้วที่ว่าไปขายอะครับ
มีฮะ อ๋อเอามาทำที่นี่
ใช่ครับมาทำที่นี่หมดเลย ก็จะรื้อรื้อหมดเลยพี่
เช็คฟงเช็คเฟือง
ใช่ครับ
ถอดออกมาล้าง
อ๋อถอดออกมาล้าง
ถอดออกมาล้างน้ำมันเก่าพี่
อืม
แล้วก็รื้อทำสีพี่
แล้วก็เปลี่ยน
ทำสีครับ นี่อันนี้
เป็น
กระทิงเหล็ก
ใช่ครับ
กระทิงเหล็กกับกระทิงแดงนี่คนละอัน
ใช่ครับ
เนาะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นบิ๊กจิ๋ว
บิ๊กจิ๋ว
กำลังเช็คกำลังถอดออกมาล้าง
แต่ว่าเฟืองอะไรเนี่ยมัน ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกเพราะว่ารถจนมากจะมาแต่อีสานเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าแถวนั้นเขาไม่ได้ใช้รถโหดนะครับ ใช้ก็ขับลากซาลี่ไปไล่ไปนาแค่นี้นะครับ แต่ว่า
มีกระทิงแดงอีกคันนึงกำลังซ่อมอยู่
อ๋อกระทิงแดง กำลังซ่อมเก็บสี กระทิงแดงก็น่าจะหมื่นกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่ากระทิงแดงเออราคามันสูงครับกระทิงแดง
แต่
ถ้าอย่างเป็นพวกนี้ก็น่าจะประมาณแปดพัน
เป็นหมื่นครับประมาณ
เก้าพันถึงหมื่นครับ อ่ะโอเค อืมนี่นะพวงมาลัยก็ ยังได้นะครับ ดูแหละน้องแตนเนี่ยผมชอบนะครับ <laughs> รถนี่ไม่ว่าจะ เป็นเครื่อง ยังไงล่ะบิ๊กเอ็มสี่สูบห้าสูบนะถ้ามาวิ่งในไร่ในนานี่ผมยังไงผมก็ชอบสูบเดียวมากกว่านะครับถึงมันจะช้าแต่ว่าผมชอบเสียงของมันนะครับ มันเท่
อ่ะแล้วผมมาหาเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ในคลิปนะครับ
ไป อ่ะโอเคครับ
พื้นดีนะครับตรงนี้ให้ดูพื้น
พื้นดีใช่ไหมเอ
พื้นดี เนี่ย
โอ้ พื้นดีมาก
พี่สันจะต้องจับไปลากอ้อยแล้ว
<laughs> โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ